นักเรียนได้ กระตือรือร้นแล้วก็ทำการเข้าแถวได้ดี นะครับโดยเฉพาะม หนึ่งเนี่ยเป็นแถวเป็นแนวดีมากนะครับม สามม สองก็โอเคนะครับม ปลายก็ใช้ได้ก็อยากจะให้พวกเรานั้นได้ปรับปรับแล้วก็พัฒนาขึ้นอีกนะครับให้มันดูเรียบร้อยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับโดยเฉพาะมปลายด้านหลังเนี่ยมองไปยังไม่ค่อยเป็นแถวเป็นแนวนะครับดูตัวอย่างนักเรียนม หนึ่งนะครับเนี่ยนักเรียนม หนึ่งได้รับการพัฒนาแล้วนักเรียนมปลายอยู่นานๆต้องพัฒนาให้มากกว่านี้นะครับส่วนนักเรียน ที่มาสายรู้สึกว่าจะดูเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้น อยากจะให้พวกเรานั้นได้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองให้มา เข้าโรงเรียนเร็วกว่านี้นะครับอย่ามัวโอ้เอลังเลใจนะครับ พอมาถึงโรงเรียนแล้วขอให้เข้าโรงเรียน เพราะว่ามันจะมีผลกับวิชาหน้าที่พลเมือง เมื่อวานนี้ได้รับข่าวร้ายจากท่านรองชัยยัน บอกว่านักเรียนที่มาแก้ หน้าที่พลเมืองนั้นร้องเพลงชาติไม่ได้ นักเรียนครับ นี่แหละคือผลของการที่เราไม่ร้องเพลงชาติตอนเช้า สภานักเรียนพาร้องเพลงชาติแต่พวกเราไม่ร้องเพลงเลย ยืนอ้ำอึ้งอม ไม่ขยับปากนะครับ